นะครับ มึงพี่น้องแรงงานไทยเฮาครับตัดกระลำครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนค่ำ น้ำจะเช้าหอดค่ำมับพี่น้องเอ้ย
ไปหาเอาลงเด้อ
นี่เราพี่น้องเนาะ
ว่าที่ว่าสิบ่แบกซ้ำแล้วคำบางอย่างนี่เอารถมามากล้าจอดหรือว่า
มันละใบกำลังเก็บอยู่ครับ นะครับพี่น้อง แรงงานไทยเฮาครับ ช่วงนี้กำลังพักเบรกครับ กินน้ำกินในกินขนมนะครับ ฮ้อนแดดนะครับ อนุมบึงการ จะได้ครับ ฮ้อนบ่
หนาวหนาวครับผม
คักขนาดเนาะ
โอ้ผู้สาวบึงการมาเห็นบ่ปากเลยเด้อ
ครับหนุ่มอุบลครับหนุ่มอุบล
บอกแล้วว่าตั้งแต่
นั่นพี่น้อง หนุ่มหนุ่มสุรินทร์เนาะพี่น้องเนาะ ทักทายแฟนเพจพี่น้องเขาแน่เนี่ย
เมื่อยครับเมื่อยครับพี่น้องเมื่อยเมื่อยหลาย
ไม่ไหลจี นี่เราพี่น้องกระลำนะครับ กระลำ ลำม่วง
เบื่อสิคิดสิไหมเสร็จเดียวก็ต้องมานอนตายอยู่บ้านผม
<laughs> โอ้เด้อพี่น้องนี่ ตัดกระลำนะครับ หลายครั้งแน่นะพี่น้อง หนุ่มอุดรครับหนุ่มอุดร หนุ่มอำเภอเพี้ยนนะครับ น้ำหนักเป็นไหนอ้วนเป็นไหน
อืม
บอก เอฟ ซี เขาดู
จังไรก่อน
ตัดพัดแบกกระดำมานี่เป็นไหนน้ำหนัก
โอ้แห้งแบกแห้งขึ้นครับผม
แห้งแดงแห้งขึ้นจีว่าแม่นลงจีโอ
ไม่ลดเลยน้ำหนัก้เนี่ย
น้ำหักแง่เนาะพี่น้อง นะครับ กระลำม่วงนะครับ นี่หนุ่มเชียงรายครับหนุ่มเชียงราย นั่นพี่น้อง <laughs> ตัดเบิดนะครับพี่น้องมือนี้ตัดเบิดครับ ตัดเบิด สามสิบ สามสิบกว่าบอกคุณแล้วครับ เอาสัมผัสบลาใบเพิ่นก็ครับ
ผมสวัสดีครับผม สิบตันครับผมสิบตันมันนี่
สิบตันดิ
อุไรอุไรสิบตัน
อุไลสิบตันดิ
เบรกอย่างเดียวครับผม
แกพี่น้องเนี่ย
เออสิมาอย่ามาเด้อไม่
เมื่อยดิ
นอนอยู่เงินคนละบ้าน
อืม นะครับพากันแบกเอานะครับมองอื่นได้เอารถ เขาในร่องเนาะพี่น้องมองนี่เขาบ่ได้ <laughs> ไอ้ใช่นะครับ มันพบแขกแล้วครับมันดูสิบปีแล้วนี่ จะเป็นคักเป็นเนี่ย
งูงูครับงูงูแมวสาวครับ
<laughs>
งู งูงูกระลำครับงูแมวสาวงูกระลำ
สุกหน่อยเอิกกันแล้ว ปุ่นหัวป้อม เอิ้มเดี๋ยว นั่นพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ้งไอ้ทั้งนอกนะครับ
ถึงเขาสู้กัน
นี่ครับกระลำขาวเนาะ ครับ หลายนะครับ เต็มพร้อมนะพี่น้อง โอ้หลายคักหลายแน่เนาะ ครับ เข้ากันนี่อยู่แล้วครับ
อ๋อคือเมียอุดากันแล้วเชื่อใจหมอว่าอะไรว่าเธอไม่ได้
ใส่ นี่แล้วครับ ครับ ครับ ตัดคักแน่ครับตัดคักตัดแน่ครับ นะครับ บลใบนะครับ บลใบอ้วนนะครับบลใบอ้วน หนุ่มนครพนมนะครับ นคร นะครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ก่อนนะครับ
จบแบบ happy นะแหม่บ่ happy เด้อ
แฮปปี้นั่นละของว่าเนี่ยไหมเนาะ เดี๋ยวรับชมคลิปต่อไปนะครับ